สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้ซินแสก็จะมาพยากรณ์ดวงเสี่ยงโชคลงทุนของวันที่ 16 มิถุนายน 64 นี้นะครับ ซึ่งก็จะบอกถึงชาว 5 ราศี ที่กำลังจะมีโชค จากการเสี่ยงโชคลงทุนวันที่ 16 นี้นะครับ ก็เหมือนเดิม ซินแสจะอ้างอิงจากลัคนานะครับท่านใดไม่ทราบลัคนาลิงก์ใต้คำอธิบาย ไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้ ส่วนท่านใดสนใจด้านโหราศาสตร์ ไปติดตามซินแสได้ที่หน้า Facebook Fanpage ซินแสอนันต์แซ่ตั้ง ลิงก์ใต้คำอธิบายในคลิปนี้ก็มีอยู่นะครับ ไปกดติดตามไว้แล้วก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์สำหรับท่านที่สนใจ ก็สำหรับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา2ราศีเต็งๆชาวลัคนาราศีกันกับชาวลัคนาราศีตุล ถูกหวยกันไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับซินแสก็แนะนำให้เสี่ยงโชคไว้ จะต้องมีโชคนะครับงวดที่แล้วกันกับตุลนี่ถูกกันค่อนข้างมากนะครับแล้วหลายคนถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้ว ในงวดนี้ก็จะมีอยู่5ราศี แล้วก็จะมีราศีที่แถมให้อีก1ราศีนะครับจะเป็นราศีไหนเนี่ย เดี๋ยวก็ติดตามรับชมรับฟังกันไปหลังจากนี้นะครับ ก่อนที่จะ เข้าสู่การพยากรณ์ ก็จะบอกคำเตือนนิดหนึ่ง การเสี่ยงโชคลงทุนอยู่ในภาวะของความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เอาแต่พอสนุกสนุก รับฟังโดย ใช้สติคิดไปด้วยนะครับ ราศีต่างๆที่ซินแสบอกว่าจะมีโชคเนี่ย ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่า เป็นอิทธิพลของดวงดาวที่ส่งผลให้ชาวราศีนั้นจะมีโชค คนในราศีนั้นส่วนใหญ่จะมีโชคแต่อาจจะไม่ทุกคนนะครับนี่บอกได้เลย อาจจะไม่ทุกคนแต่ว่าราศีนั้นส่วนใหญ่จะมีโชคยังไงก็ขอให้โชค เป็นของเรานะครับ แล้วก็ เสี่ยงโชคได้เงินได้ทองมาก็อย่าลืมนะครับ ทำบุญ ต่อโชคต่อลาภให้ตัวเองด้วย ก็ฝาก ข่าวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับ ตอนนี้ ซินแสมีมา2ก๊กเลยซิมเบอร์โทรก๊กโจรเสี่ยงโชคลงทุนนายหน้าตัวแทนนะครับและอีกก๊กหนึ่งก็คือก๊กเศรษฐีสำหรับธุรกิจทำมาค้าขายเงินทองมั่งคั่งนะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามาใช้วันเดือนปีเกิด ของตัวเองหาเบอร์ให้นะครับซินแสมีของเข้ามา ทั้งก๊กโจรแล้วก็ก๊กเศรษฐีราคาซิมละ 3,500 บาทใครอยากจะเปลี่ยนเบอร์ดีๆติดต่อเข้ามานะครับ หาเบอร์ดีๆให้รับรองใช้แล้วดีแน่นอน ก็พูดถึงเรื่องดวงดาวนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าสู่ การพยากรณ์5ราศี ที่งวดนี้จะมีโชค ดวงดาวทางด้าน เงินทองนะครับณปัจจุบันนี้ก็คือดาวศุกร์ โคจรอยู่ที่ราศีเมถุนนะครับดาวศุกร์ยังอยู่ที่ราศีเมถุนไปจนถึงวันที่25 มิถุนายน ก็จะย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับดาวศุกร์ก็จะย้ายราศีแต่วันหวยออก วันที่16ดาวศุกร์อยู่ที่ราศีเมถุนนะครับช่วงนี้ก็ เป็น ช่วงที่ให้คุณกับชาวราศีเมถุนกับชาวราศีธนูนะครับสองราศีนี้จะมีโชคเงินทองเข้ามาใครที่ติดขัดเดี๋ยวก็ จะมีเงินทองเข้ามาทำให้คล่องตัวได้หรือใครที่ เงินทองมันเดินไม่ออกจริงๆเนี่ยช่วงศุกร์เข้ามาส่งผลนี่ก็ จะช่วยให้ขยับเขยื้อนได้มีหนทางออกนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะครับ ราศีแรกสำหรับงวดนี้นะครับ สำหรับงวดนี้เนี่ยซินแสมอง ว่าศุกร์ที่โคจรที่ราศีเมถุนเนี่ย จะส่งผลให้ชาวราศีธนู นะครับ มีโอกาสได้โชคลาภเงินทองไปเสี่ยงโชคกันไปได้เลยสำหรับชาวราศีธนู ชาวราศีธนูก็เน้นเลยเลขของตัวเองนะครับ เลขของตัวเองเลขบัตร ประชาชน บัตรประกันสังคมหรือว่าเบอร์โทรอะไรต่างๆที่เป็นเลขของตัวเองนะครับ ชาวราศีธนูซินแสเน้น ให้เป็นเลขของตัวเองไปซื้อไปเสี่ยงสำหรับงวดนี้นะครับช่วงนี้ชาวราศีธนูเนี่ยมีโชคการงานเข้ามาด้วยนะครับลุ้นได้เลยในช่วงจากนี้ไปแล้วก็ภายในเดือนมิถุนายนเนี้ยโชคการงานการเงินที่ติดขัดก็จะมีเข้ามาหรือรอคอยการเงินก็จะมีเข้ามาการงานอาจจะอยู่ในภาวะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดหนึ่ง นะครับแต่ว่าโชคทางด้านการงานมี ช่วงนี้ก็เน้นเรื่องงานไปให้ดี ส่วนโชคทางด้านเสี่ยงโชคลงทุนมีมาครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็ น่าจะช่วยให้ชาวราศีธนูเนี่ย เงินทองคล่องตัวขึ้นมีโชคมีลาภน้อยมากไปลุ้นเอาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูงวดวันที่16มิถุนายนนี้ ลุ้นได้เลยครับนะครับ เป็นราศีแรก ที่มีโชคจากการเสี่ยงโชคลงทุนในวันที่16มิถุนายนนี้ ก็ต่อกันเลยที่ราศีที่2นะครับในงวดนี้เนี่ย ราศีที่2เนี่ย ซินแสมองว่าเป็นชาวลัคนาราศีเมษครับ ชาวลัคนาราศีเมษดาวศุกร์โคจรโยกหน้านะครับสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยศุกร์โคจรโยกหน้าอยู่ ช่วงนี้ราศีเมษก็จะมีโชคทางด้านเงินทองเข้ามาด้วยนะครับใครที่ได้โชคเงินทองมาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เสี่ยงโชคไม่ต้องมากเอาสนุกสนุกนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เงิน ลุ้นจากการเสี่ยงโชควันที่16ได้เลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย เสี่ยงโชคกับคนอายุมาก เพศตรงข้ามนะครับเพศตรงข้ามที่อายุมากกว่าเรานะครับไปซื้อไปเสี่ยงได้เจอใครขายสลาก ก็ไปซื้อไปเสี่ยงได้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษงวดนี้ก็ ถือว่าเป็นงวดที่มีโอกาส จะถูกอยู่ค่อนข้างมาก นะครับชาวราศีเมษเดือนมิถุนายนทั้งเดือนระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุให้มากนะครับนี่จะเน้นชาวลัคนาราศีเมษระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุให้มากเพราะว่ามีเกณฑ์เคราะห์อุบัติเหตุนะครับใครจะไปบริจาคโลหิต แก้เคล็ดทำฟันขูดหินปูนอะไรเนี่ยทำได้เลยหรือจะทำศัลยกรรมอะไรต่างๆก็ทำได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ใครยังรีรออยู่นี่ก็ตัดสินใจได้เลยส่วนใครจะหาเลือกศัลยกรรมทำแล้วสวยโดนใจก็ติดต่อทัก add ไลน์ซินแสเข้ามานะครับมีเลือกศัลยกรรมเฉพาะของแต่ละคนให้ไปนัดหมอด้วยนะครับ ราศีเมษเป็นราศีที่2ที่จะมีโชคจากการเสี่ยงโชคลงทุนในวันที่16มิถุนายนนี้นะครับลุ้นเสี่ยงกันได้เลย ต่อกันที่ราศีที่3เลยนะครับราศีที่3งวดนี้เนี่ยซินแสมองว่าเป็นราศีตุลครับงวดที่แล้วก็ถูกกันมาค่อนข้างเยอะ สำหรับชาวราศีตุลนะครับงวดนี้เนี่ยซินแสมองว่าจะมาอีกงวดหนึ่งและโอกาสค่อนข้างมากอีก เช่นกัน นะครับใครที่งวดที่แล้วถูกรีบไปทำบุญซะนะครับแล้วก็ งวดนี้ไปซื้อไปเสี่ยงได้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล เขาบอกเลขใกล้ๆตัวนะครับโชคลาภ ต่างๆอยู่ที่ตัวเลขใกล้ๆตัวรอบๆตัวเราอะไปหาดูให้ดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ชอบเลขไหนก็ไปซื้อไปเสี่ยงกันนะครับมีเกณฑ์เรียกว่า จะได้เงินได้ทองใช้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล แล้วก็ ยังมีโชคอีกหนึ่งงวดนะครับงวดที่แล้วหลายคนก็ถูกกันไปค่อนข้างเยอะ ลัคนาราศีตุลนี่ถูกหวยกันไปค่อนข้างเยอะงวดนี้ดาวศุกร์อยู่ในภพสุภะตรีโกณลัคนาตุลนะครับ โชคมาอีกแล้วนะครับโชคเงินทองทั้งจากโชคลาภลอย แล้วก็จากหน้าที่การงานหรือว่าเงินทองที่รอคอยอะไรต่างๆเนี้ยจะมีเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีตุล นะครับเป็นราศีที่เต็งเลยนะงวดนี้ราศีตุลเป็นราศีที่เต็งเลย จะต้องถูก แน่ๆนะครับจะต้องถูกแน่ๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ส่วน ราศีที่4นะครับไปที่ราศีที่4แล้วสำหรับงวดนี้ นะครับ ราศีที่4สำหรับงวดนี้เนี่ย ซินแสมองไปที่ ลัคนาราศีพิจิกครับ ลัคนาราศีพิจิกนะครับ งวดที่แล้วหลายคนก็มีถูกกันอยู่ งวดนี้ก็เล่นได้นะครับส่วนใครที่ งวดที่แล้วไม่ถูกชอบเลขเดิมให้ตามเลยสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีพวกฝันแม่นเซนส์แรงด้วยนะครับถ้ามีเซนส์บอก ชอบเลขอะไรก็เล่นไปได้เลยมีโอกาสถูกค่อนข้างมาก นะครับ ศุกร์โคจรเข้าสู่ภพมรณะ ช่วงนี้ชาวพิจิกมีเรื่องใช้เงินใช้ทองมากหน่อยหลายคนได้เงินทองมาก็จะมีเรื่องออกไปสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกได้เงินได้ทองมาก็จะมีเรื่องออกไปแล้วช่วงนี้ก็ ชาวพิจิกโดนคาดระวังเคราะห์อุบัติเหตุทะเลาะขัดแย้งเกิดคู่กรณีหรือทะเลาะกับคนใกล้ตัวแฟนเฟิร์นอะไรต่างๆช่วงนี้ระวังให้ดีเดี๋ยวจะผิดใจกันมีปัญหาทะเลาะกันโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะครับระวังเรื่องคำพูดให้มากชาวลัคนาราศีพิจิกพูดจาให้น้อยๆหน่อยในเดือนมิถุนายนนี้ จะทำให้หลายๆอย่างดีขึ้นด้วยส่วนหลายคนที่ทะเลาะกับแฟนมาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับก็แนะนำให้แก้เคล็ดโดยการคว่ำกระมังนะครับ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นก็มีหลายคนที่ทะเลาะกับแฟนมีปัญหากันมาในช่วงก่อนหน้าเพราะว่าดาวมันเสียเยอะสำหรับชาวราศีพิจิกระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุให้มากๆนะครับหรือใครเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆก็อย่าลืมนะครับดูเลข ไปเกิดอุบัติเหตุ กับรถยนต์ก็ดูเลขทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยเอาไปซื้อไปเสี่ยงจะนำโชคนำลาภมาให้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับฝันแม่นหลายคนในช่วงสักราวๆสัปดาห์ผ่านมาก็มีฝัน เป็นเรื่องเป็นราวอะไรต่างๆเนี่ยไปตีให้ดียิ่งใครฝันเห็นเป็นตัวเลขนี่ซื้อได้เลยนะครับตื่นมารีบจดไว้ แล้วก็ไปซื้อไปเสี่ยงหาเลขนั้นให้ได้นะครับโอกาสถูกค่อนข้างมาก เป็นราศีที่4นะครับที่มีโชคจากการเสี่ยงโชคลงทุน ในวันที่16มิถุนายนนี้นะครับ ส่วนราศีที่5นะครับ ราศีที่5นี่ซินแสชี้ไปเลยที่ราศีเมถุน นะครับ ดาวศุกร์ ทับลัคนาอยู่ นะครับชาวเมถุนมีโอกาสค่อนข้างมากงวดนี้มีอยู่3ราศี ราศีเมถุนจะมีโอกาสถูกค่อนข้างมากถูกและได้เงินมากด้วยนะครับไปซื้อไปเสี่ยงได้ยังไงได้เงินแน่งวดนี้น้อยมากเนี่ยไปลุ้นเอาสำหรับชาวเมถุนไปลุ้นได้เลยนะครับซินแสบอกได้เลยชาวเมถุนไปลุ้นได้เลย ชาวเมถุนเขาก็บอกว่า เพศตรงข้ามนำโชคนำลาภมาให้นะครับไปซื้อไปเสี่ยงได้โดยเฉพาะผิวค่อนข้างขาวชายหรือหญิงก็ได้นะ ชายหรือหญิงก็ได้ผิวค่อนข้างขาวไปซื้อไปเสี่ยงได้จะนำโชคนำลาภมาให้กับ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า เงินทองที่ติดขัดก่อนหน้านี้ก็จะคล่องตัวขึ้นแล้วก็โชคลาภลอยหมีเข้ามาในช่วงนี้สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับถูกหวยงวดนี้ก็อย่าลืมแบ่งเงินไป ทำบุญด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับแบ่งเงินแบ่งทองไปทำบุญด้วยดวงชะตากำลังจะเริ่มดีละ หลังจากนี้เนี่ยเงินทองก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆมีเข้ามาตลอดสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน แล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้ใครประสบอุบัติเหตุให้ไปซื้อไปเสี่ยงเลข รถราอะไรต่างๆที่ตัวเองไปประสบอุบัติเหตุนั่นนะครับก็จะนำโชคนำลาภมาให้สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน เป็นราศีที่5นะครับ ที่จะมีโชคจากการเสี่ยงโชคลงทุนในวันที่16มิถุนายนนี้ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งราศีที่จะแถมนะครับงวดนี้ซินแสจะแถมให้1ราศี กำลังเล็งชั่งน้ำหนักดูว่าจะเป็นราศีไหนมันมีอยู่2ราศี ที่พอจะเสี่ยงได้นะครับ ซินแส เล็งว่า น่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกุม นะครับ มันมีอยู่2ราศีกุมกับกัน ที่งวดนี้พอเสี่ยงได้นะครับก็ยังมีโอกาสจะถูกเหมือนกัน ให้เป็นที่ราศีกุมแล้วกันเป็นราศีที่แถมในงวดนี้มีโอกาสถูกนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม พฤหัสโคจรทับลัคนาแล้วก็กำลังจะพักองศาใครทำอะไรอยู่ตอนช่วงนี้รีบๆทำสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับราศีกุมไปเสี่ยงกับคนอายุน้อยกว่านะครับคนอายุน้อยกว่าให้ลูกให้หลานให้เด็กจับให้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม จะนำโชคนำลาภมาให้เป็นราศีที่แถมในงวดนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจซิมเบอร์โทรก๊กโจรเบอร์โทรก๊กเศรษฐี อิงตามวันเดือนปีเกิดเราสำหรับไปใช้เป็นเบอร์หลักเพื่อเสริมโชคลาภทางด้านเงินทองนะครับก็ add ไลน์เข้ามาแล้วก็ทักซินแสเดี๋ยวจะจัดหาเบอร์ให้สำหรับ ตามที่ต้องการอยากได้ก๊กไหนหรือใช้งานประเภทไหนเดี๋ยวซินแสจะ เลือกให้สำหรับ เบอร์โทรทั้งสองก๊กนี้นะครับ ก็สำหรับในงวดนี้ ซินแสก็บอกไป5ราศีกับ1ราศีที่แถมนะครับ ก็เป็นราศีที่จะมีโชคมีโอกาสในงวดนี้เป็นราศีของใครก็อย่าลืมไปลุ้นกันแล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไปบอกต่อเพื่อนฝูงให้ซินแสด้วยนะ แชร์ไปบอกต่อเพื่อนฝูงให้ซินแสด้วยในโซเชียลที่เราใช้โซเชียลอะไรก็ช่วยแชร์ไปนิดหนึ่งนะครับแชร์คลิปเนี้ยไปบอกต่อเพื่อนฝูงส่วนท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับโอกาสหน้ามีคลิปใหม่ๆอะไรต่างๆมาเนี่ยเราจะได้ไม่พลาดไม่ตกหล่น นะครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ ทั้ง5ราศีแล้วก็อีก1ราศีที่แถมเนี่ยถูกหวยกันให้มากๆถูกหวยกันให้จังๆในงวดนี้นะครับกำลังจะเข้าหน้าฝนแล้วจะต้องมีเงินใช้กันสำหรับ5ราศีหลักแล้วก็อีก1ราศีที่แถมนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ